เรื่องกินเป็นพื้นฐานธรรมชาติและประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ หลังจากมนุษย์ได้เรียนรู้การใช้ไฟจึงเปลี่ยนรูปแบบการกิน จากเคยกินอาหารดิบๆก็เปลี่ยนมาเป็นปิ้งย่าง จนนำมาสู่วิวัฒนาการที่เป็นประวัติศาสตร์ร่วมกันของมนุษย์ การกินที่มีรูปแบบหลากหลาย แตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมในแต่ละพื้นที่ คนบนภูเขาย่อมมีรูปแบบการกินแตกต่างกับคนบนพื้นราบ เช่นเดียวกับคนในเขตอากาศหนาว การกินย่อมแตกต่างจากคนในเขตร้อนชื้น ความแตกต่างและวิวัฒนาการการกินที่หลากหลายเหล่านั้นเรียกว่า วัฒนธรรมการกิน ที่เป็นเอกลักษณ์ของมนุษย์ในแต่ละชาติพันธุ์ ส่วนคนไทยข้าวปลาอาหารมาจากไหน จุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการคืออะไร ว่ากันว่าในยุคแรกเริ่มของผู้คนบนดินแดนสุวรรณภูมิ ซึ่งมีผู้คนหลายชาติพันธุ์อาศัยอยู่ วัฒนธรรมการกินจึงไม่แตกต่างจากมนุษย์ในดินแดนอื่น ประวัติศาสตร์อาหารของผู้คนในดินแดนนี้เริ่มหลังจากที่ได้เรียนรู้การใช้ไฟ เพียงแต่ด้วยสภาพภูมิศาสตร์ของพื้นที่และผู้คนในดินแดนนี้ มักนิยมตั้งชุมชนริมน้ำ จึงมีวัฒนธรรมการกินข้าวเป็นพื้นฐาน และมีปลาเป็นกับข้าว ข้าวหรือวัฒนธรรมการกินข้าวจึงเป็นวิวัฒนาการการกินของคนสุวรรณภูมิ ที่อยู่คู่กันมานานจนถึงปัจจุบัน ก่อนที่จะรู้จักกินข้าวคนแถบนี้กินของป่าเป็นอาหารในชีวิตประจำวัน ทั้งเผือก มัน กลอย แต่เมื่อรู้จักปลูกข้าวจึงหยุดเร่ร่อนแสวงหาอาหารตามธรรมชาติ ตั้งหลักแหล่งถาวรเป็นชุมชนหมู่บ้าน จากหลักฐานของนักโบราณคดีคาดกันว่า การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในแถบนี้น่าจะเริ่มขึ้นเมื่อราว สองหมื่นห้าพัน ปีที่ผ่านมา โดยมีหลักฐานยืนยันครั้งแรกในภาคอีสานย่านสองฝั่งโขง เช่นที่ค้นพบร่องรอยของชุมชนบริเวณบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานี ส่วนคนสุวรรณภูมิลองผิดลองถูกรู้จักปลูกข้าวกินเองเมื่อไหร่นั้นไม่ทราบแน่ชัด พบเพียงว่าหลักฐานเริ่มต้นของข้าวมีพัฒนาการมาจากข้าวป่า จนทดลองปลูกข้าวกินเอง มีหลายตำราที่อ้างถึงคนบนดินแดนสุวรรณภูมิ รู้จักปลูกข้าวกินเองเมื่อ ห้าพัน ปีที่ผ่านมา แต่ก่อนหน้านั้นว่ากันว่าเคยกินข้าวป่ามานานกว่า เจ็ดพัน ปี แต่อะไรคือจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมการกินข้าวของคนดินแดนนี้ ว่ากันว่าข้าวตระกูลข้าวเหนียวคือจุดเริ่ม โดยเฉพาะเมื่อนักโบราณคดีได้ขุดพบหลักฐานแกลบข้าวป่า ซึ่งเป็นตระกูลข้าวเหนียว ติดอยู่ในอิฐตามศาสนสถานยุคทวารวดีทั่วทั้งประเทศไทย รวมไปถึงพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่สุโขทัยนครปฐม ลงไปถึงนครศรีธรรมราช นั่นแสดงว่าวัฒนธรรมการกินในยุคเริ่มต้นของคนในดินแดนแถบนี้ คือการกินข้าวเหนียวนั่นเอง ข้อความจากหนังสือวัฒนธรรมอาหารไทย จากอดีตสู่ปัจจุบัน สิรินาถ สิริสุนทรครับ วิดีโอนี้บันทึกวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ณ ทุ่งนาบ้านหนองมะจับ ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่บริเวณรอยต่ออำเภอสันทรายกับอำเภอแม่แตงครับ ชาวนากำลังเก็บเกี่ยวข้าวนาปรังนะครับ เป็นข้าวเหนียวพันธุ์สันป่าตองครับ บ้านหนองมะจับทางทิศตะวันตกติดแม่น้ำปิง ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีคลองส่งน้ำซึ่งส่งน้ำมาจากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนครับ มองไปทางทิศตะวันตกจะเห็นรถกำลังวิ่ง อันนั้นคือถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นถนนที่ผมใช้เดินทางมาบ้านหนองมะจับ ถนนสายนี้เริ่มต้นจากตัวจังหวัด แล้วก็มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือครับ ผ่านอำเภอสันทราย ผ่านมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ผ่านพื้นที่อำเภอแม่แตง แล้วก็ไปสิ้นสุดที่หน้าที่ว่าการอำเภอพร้าวครับ